ในขณะที่คุณกำลังบอกว่าคุณเหนื่อย คุณท้อ คุณแย่ มีคนกำลังอธิษฐานแค่ขอมีชีวิตเท่าคุณเองค่ะ คนที่นอนป่วยติดเตียงอยู่โรงพยาบาล เขาแค่ขอมีสุขภาพร่างกายที่ลุกออกมาทำงานได้ค่ะ คนพิการเขาแค่ภาวนาให้เขามีทุกอย่างเหมือนที่คุณมีแค่นั้นเองค่ะ คนที่เขาไม่มีโอกาสอีกหลายๆ อย่างมากมาย เขาแค่อธิษฐานมีเท่าคุณตอนนี้เองค่ะ วันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณอกหัก คุณตกงาน คุณไม่มีโอกาสเรียน คุณอะไรก็ตาม มีคนอีกมากมายค่ะ เขาอธิษฐานแค่มีชีวิตเท่าคุณวันนี้เองค่ะ ตัวครูเองนะคะ เคยป่วยติดเตียงนะ ตอนนั้นอธิษฐานแค่ว่า ขอให้ฉันลุกได้ แค่นั้นเอง ขอให้ฉันลุกจากเตียงได้ ขอให้ฉันลุกออกไปทำงานได้ แค่นั้นเองค่ะ ทุกครั้งที่คุณท้อนับจากนี้ไป จงลองนึกดูนะคะว่า มีคนป่วยติดเตียง มีคนพิการอีกมากมาย เขาแค่อธิษฐานภาวนาตัว ให้มีชีวิตเท่าคุณตอนนี้ แล้วจะมีเหตุผลอะไรที่คุณจะท้อ บั่นทอนชีวิต ดูถูกตัวเอง ทำไมไม่ลุกขึ้นมา ใช้ชีวิต ใช้สิ่งที่มีให้เกิดผลประโยชน์กับตัวเอง เพื่อชดเชยคนอีกมากมายที่เขาไม่มีโอกาสมีเท่าคุณตอนนี้นะคะ